แล้วปวดมากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ แต่บางทีปวดเราก็หายไปเนี่ยค่ะ แต่
เป็นไหนหายหรือเป็นทุกวัน
ใช่ค่ะเป็นหายแล้วแต่มาข้างหลังคืองอเข่าไม่ได้ค่ะข้างเนี้ย
ไหนงอสิงอไม่ได้
งอได้แค่เนี้ยค่ะเนี่ย
พองอแล้วมันปวดอ่ะ
ถ้างอ ใช่ค่ะปวดตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
ยืนนานๆปวดไหมแถวเนี้ย
ถ้ายืนนานๆก็ปวดค่ะพอยืนนานๆแล้วจะมานั่งเลย งอไม่ได้
อ่ะงออีกได้ไหม
เนี่ยได้แค่เนี้ยค่ะอันข้างเนี้ย
แผลก้าหนาตึง อ่ะเดี๋ยวนะ ระยะ2ผมว่าข้างเนี้ยอนาคตก็น่าจะปวดนะ เนี่ย
แต่ถ้านี่งอ
มันไม่อักเสบแต่ว่าหนาและเยื่อบุ
ใช่แต่ถ้านี่งอได้
ข้างเนี้ยชัดเจนเลยมันเนี่ย อักเสบหนาเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
สีดำๆเนี่ย ไอ้ข้อเสื่อมเราอยู่ระยะ2อ่ะนะ
อืม
อันนี้มาตรฐานการตอนนี้ที่ดีสุดตอนนี้คือใช้เลือดเราเนี่ยฉีดเข้าไปมันจะช่วย ลดการเสื่อมลดอักเสบ พอลดอักเสบมันก็ลดปวดนะ แล้วก็ไอ้เกล็ดเลือดมันจะช่วย รักษาผิวข้อบางส่วนได้นะ
ค่ะ
แนะนำฉีดสัก8 ถึง 10 ครั้งอะคอร์สหนึ่งนะห่างกัน2 อาทิตย์
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ